ทุกคนคะครูทาร่าจะพามาปลดล็อกของจิตใต้สำนึกของคุณด้วยเทคนิคการหายใจ สี่เจ็ดแปด มันอาจจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปตลอดชีวิตเลยก็ได้นะคะทุกคน โดยการหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็กั้นหายใจ แล้วก็หายใจออกทางปากช้าๆ คุณสามารถเข้าถึงสถานะคลื่นสมองของทีต้า และแสดงความต้องการของคุณได้อย่างง่ายดายค่ะ การลงมือทำการปฏิบัตินี้มันเรียบง่ายมากค่ะทุกคน แต่ว่ามันทรงพลังจริงๆ มันสามารถช่วยให้คุณลดความเครียด เพิ่มการโฟกัส แล้วก็สอดคล้องกับพลังงานที่อุดมสมบูรณ์ของจักรวาลค่ะ เพิ่มการสั่นสะเทือนและเข้าถึงจิตใต้สำนึกของคุณด้วยการทำสมาธิ สี่เจ็ดแปด เทคนิคการหายใจสิ่งที่สำคัญให้คุณหาพื้นที่ที่สงบเงียบนะคะทุกคน แล้วให้คุณหลับตา ครูทาร่าจะยกตัวอย่างแล้วจะทำให้ดูนะคะ ก็คือหายใจเข้า สี่ วินาที แล้วก็กลั้นหายใจ เจ็ด วินาที แล้วก็หายใจออกทางปากอย่างช้าๆ แปด วินาที วิธีการก็คือให้คุณทำสามครั้งนะคะแล้วก็หลังจากการทำสามครั้งแล้วเราก็จะมาพูดคำยืนยันค่ะทุกคน โอเค เริ่มกันเลยนะคะโอเคค่ะทุกคนหลังจากครั้งที่สามนะคะ ให้คุณพูดว่า ฉันสอดคล้องกับความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล ดึงดูดความสุขความเจริญรุ่งเรือง และความรักเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างง่ายดาย การสั่นสะเทือนของฉันที่สูงขึ้น ฉันคู่ควรกับความปรารถนาทั้งหมดของฉัน เทคนิคการหายใจนี้ทุกคนมันจะทำให้คุณอยู่ในสถานะคลื่นสมองทีต้าค่ะประตูสู่จิตใต้สำนึกของคุณ เมื่อเปิดแล้วคุณสามารถบอกอะไรก็ได้ และสามารถทำให้มันปรากฏในชีวิตของคุณ ลองไปทำดูนะคะทุกคน หากคุณได้ผลลัพธ์อย่างไร ให้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าครูทาร่า